BenzBeeo เบนหล่อ Subscribe BenzBeeo เบนหล่อ Subscribe BenzBeeo เบนหล่อ
สวัสดีครับพบกับผม BenzBeeo อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับคือช่วง BeeoGarden นะครับ ผมก็จะพามา ชมสวนนะครับ แล้วก็งาน DIY นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับ ต้นไม้นะครับที่ได้มาจากเมื่อวานนี้นะครับ ได้มาจากพี่ต่อพี่จินนะครับ ให้มาเมื่อวันก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาลงกระถาง ต้นไม้ที่ได้มาเมื่อวานนะครับ ก็คือบันไดสวรรค์นะครับ แล้วก็จะเป็นดาวล้อมเดือนนะครับ แล้วก็ ปราสาทนางฟ้านะครับ นี่คือสตูดิโอผมนะครับ สตูดิโอเล็กๆนะครับ ทำกระถางต้นไม้แล้วก็ เพาะพันธุ์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เอาใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยขอบคุณนะครับจินและ กับพี่ต่อนะครับที่ ให้ต้นไม้มาเลี้ยงนะครับ แคคตัสนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่อง BenzBeeo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปใหม่ของเรานะครับ ทุกวันพุธศุกร์เสาร์นะครับ เวลาประมาณ 4 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับ มีประสบการณ์การท่องเที่ยวอาหาร และภาษาญี่ปุ่นกับผม BenzBeeo ครับ
BenzBeeo เบนหล่อ Subscribe BenzBeeo เบนหล่อ Subscribe BenzBeeo เบนหล่อ Subscribe
มีประสบการณ์การท่องเที่ยว DIY อาหารและภาษาญี่ปุ่น
BenzBeeo เบนหล่อกดติดตาม BenzBeeo เบนหล่อกดติดตาม BenzBeeo เบนหล่อกดติดตาม
ซุปตาร์รองเท้าแตะแตะแตะ
BBB BenzBeeo.